ฮ้ย
ใจเย็นนะใจเย็น เราไปทางนู้นกันไหม
ไปเลยไปเลยมิ้นนำเลย
มันสั่นยัง
ไม่ไปละ เอ้ยมีถุงตรงนี้
เฮ้ยใจเย็น
อะไรวะ
ตกใจ
เงิน
เราต้องเก็บ 20 ถุงอะ
เอาเงินก่อน อ่ะฮะเก็บกี่ถุงนะ
20ตามเข้ามานะ
20เลยเหรอ ตามมิ้นท์อะมิ้นเลยออกสิ
ปึ๊บ
โอ้มิ้นวิ่งอย่างเร็วเลยวิ่งยังไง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 
กดวิ่งกดวิ่ง
ใจจะขาด เล่นมาด้วย
พอไหม
คนค้างที่ใช่คนกดผิดที่เขาได้อีกอันหนึ่งแล้วมี2อันแล้ว
อุ้ยเขาได้
อุ้ยทำไมมากองเลยกันอยู่ในนี้วะเนี่ย
มันเปิดประตูได้นะ
แล้วคือจะรู้ได้ไงว่าผีมามันไม่มีอะไรสั่นอะ เอามิ้นหายเอา
เขาอยู่นี่ เขาอยู่นี่ข้างหลัง
อ๋อ
ไปทางนี้นะ
เอา ไปเลยมิ้นพุ่งไปเลย
ปึ๊บ
มิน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 ประตูไม่เปิดให้เขา
<laughs>
ทุกคน แบบผีอะไรพวกนี้บ้างเลยอะ สำรวจก่อน
มีแป้นพิมพ์ปะ
เอ้ยมันหยุดสั่นแล้ว มีเห็นถุงไหมมีข้างหลังมินอะ
เขาเน็ตไม่ดี
มิน เอ้ยมินข้างตู้เย็นด้วย
เอ็งเก็บอะไรอะ
เก็บถุงไง
เขาไม่เห็นมีอะไรเลย
มาเรามาเพื่ออะไร
เรามาเพื่อวิ่งเล่น
ใช่เรามาเพื่อเล่นแต่มันบังคับให้เราเก็บถุงเงินไม่งั้นเราออกไปไม่ได้
ใช่
มินเก็บยังไง
เขาเน็ตไม่ดี
ตรงเนี้ย อยู่บนบันไดเนี้ย
โทษทีเขาเน็ตไม่ดี ไม่เห็นเลยเลยไม่แต่หน้าเอง <laughs>
อ้าวแย่แล้ว
ไปเลยไหม
ขอไปดู มินมันเพิ่งหยุดสั่นไปเมื่อกี้มันยังสั่นอยู่เลย แย่แล้วมินโอ้ยแย่แล้วโอ้ยค้างโอ้ยโอ้ย
ถ้าเอง
มินจะออกไป ขณะที่ของมันกำลังสั่นจริงๆเหรอ
โอเค เขายังไม่เห็นของสั่นเลยนะเพราะเขาไม่เห็นอะไรเลยไง
อุ้ย ใช่ไหมล่ะมินต้อง restart ตัวเองป่ะเอ้ยไม่ได้สิเดี๋ยวมินต้องเก็บถุงใหม่ แต่เขาเห็นมินเป็นตัวขาวดำแล้วมินกำลังกลมกลืนกับสีห้องมากเลย มองไกลๆคือแบบ มินเข้ากับสีห้องเลยอะมองไม่เห็นเลย
เขาไม่ได้เห็นเป็นขาวดำอ่ะเขาเห็นเป็นเองเขาเห็นเองเป็นอย่างอื่นอ่ะ
เป็นไม่ใช่คนใช่ไหมมินเห็นเป็น
<laughs> ไม่รู้สิ
เห็นเป็นอะไรอะ
ไปเลยไหม
ไปเลยไปเลย เอ้ยมันสั่นอีกแล้วมินมินมินไปไหนมินมินที่เขาอยู่คนเดียวมิน
อยู่นี่ห้องข้าง
เย่แล้วเย่แล้วเย่แล้วมันขี่มันผ่านมันผ่าน มันผ่านไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว
เขาอยู่ห้องไหน
เฮ้ยห้องข้าง ไปแล้วโอ้ยติดประตูมิ้นติด
เขาอยู่นี่อยู่นี่ จะแวบ
อ่ะ ไหนอะ
อยู่นี่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ฮะ
เออ
ใครทักมาวะ
จะบ้า ใครทักมา ไว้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 
ขอให้พระรัตนตรัย
ท่านพระรัตนตรัยทักมา เหรอ
เหมือนน่าจะเป็นเพื่อนเรานะ แต่เหมือนเขาอยู่
อุ้ยทักมารัวๆเลย
แบบนะ
นี่มีถุงตรงนี้ ได้ เรารอได้เราจะไม่รีบร้อน
ขอใช้วิธีการแก้ปัญหา
เกือบตายแล้ว
ปึ๊บ
อยากไปสำรวจมองผีแต่ไม่เจอเลย
ไปห้องใต้ดินกันไหม
ไปได้เหรอมีน้ำเลยไม่กล้า
สั่นปะ
ไปเลยปะ ไปเลยปะ
เข้าห้องนี้ก่อน
ปิดวิ่งเลยเหรอ อุ้ยไม่ปิดประตูอ่ะ ประตู เราบินไม่เปิดอ่ะ
ขำนะ
เราจะแหกปากหน่อยเพราะแบบผีมันต้องใช้เสียงในการเล่น
ขออนุญาต มันอยู่ไหน มันอยู่ห้องข้างหน้าเรา มันอยู่ห้องเรา
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเปิดปิดปิดเพื่อนไม่กลัวเลย ออกไปได้ยังไง อะไรวะ
เดี๋ยววิ่งไปหา
ไม่มีอะไรเขาจับที่นี้อยู่ได้โอ้มีเราต้องมาเก็บใหม่ปะเนี่ย
ใช่ใช่
เก็บใหม่เหรอ
ใช่ไหม เดี๋ยวเขาวิ่งไปหานะ
ไม่เป็นไรมีเขาไปได้แต่ว่าเขาเก็บอันนี้เอ้ยโอ้โหเก็บใหม่ โอ้
อย่าบอกนะ
ตายแล้ว เก็บใหม่
โอ้มันมาอีกแล้วอะ
เป็นเขาตายในรอบ มีนมีนมีน ไปไปเพื่อนใครดันประตูว่าเข้าไม่ได้
มายัง เฮ้ยเอง
ฮะ
เขาเห็นหน้า เองอยู่ตรงกลางตัว
แม่อยู่ตรงกลางเป็นยังไงนึกสภาพไม่ออก
เขาอัดคลิปไว้อยู่นะ
อ้าว อ้าว
<laughs>